ส่วนคอลัมน์งามศิลป์ชีวิตงามในวันนี้นะคะจะพาไปฟังมุมมองความคิดของนักแซกโซโฟนแถวหน้าของเมืองไทยค่ะคุณโก้ Mr. Saxman นะคะหลังจากที่ได้ร่วมงานกับนักดนตรีแจ๊สระดับโลกหลายคนทีเดียวติดตามจากรายงานค่ะ
สร้างความสุขให้กับผู้ฟังผ่านเสียงแซกโซโฟนมานานเกือบ2 ทศวรรษ ประสบการณ์ทางดนตรีบ่มเพาะความเชี่ยวชาญให้โก้ Mr. Saxman หรือเสกพลอุ่นสำราญ เป็นที่ยอมรับบนเวทีนานาชาติ มีโอกาสดวลฝีมือกับนักแซกโซโฟนระดับโลกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นเดฟคอชและจาคอบไดเนเซนทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางดนตรีรอบด้าน
เงี้ยเราได้แลกเปลี่ยนทัศนคติหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับแซกโซโฟนกัน แล้วก็ในทุก ๆ คนเลยที่ร่วมงานกับพี่โก้นะครับ ไม่มีอีโก้ ไม่มีตัวตน คือสูงสุดเนี่ยเล่นเก่งสุดเนี่ย แต่ทำตัวเหมือนคนไม่มีอะไร แล้วก็แบบพร้อมที่จะมอบเสียงดนตรีให้กับคนไทยจริง ๆ นะฮะ หนึ่งคนน่ะที่เป็นไอดอลของพี่โก้ชื่อเดฟคอสนักแซกโซโฟนชื่อเดฟคอสนะครับ พี่โก้สิ่งที่เรียนรู้มากเลยนะครับ ถ้าใครได้ดูโชว์พี่โก้ในช่วง 3-4 ปีหลังมาเนี้ยพี่โก้เปลี่ยนความคิดนะครับ แต่ก่อนก็เล่นเฉพาะของตัวเอง เล่นโอ้ยสนุกสนานเล่นกับเพื่อน แต่หลังจากเจอเดฟคอสเดฟคอสบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการโชว์คือทำให้กลุ่มที่เราดูเราอยู่ทำให้คนที่นั่งดูเราอยู่เนี่ยมีความสุขที่สุด จะทำอะไรก็ได้ให้เขา enjoy ให้เขาซาบซึ้งให้เขารู้สึกว่ามันไพเราะจับใจที่สุด ตรงนี้คือจุดมุ่งหมายของเขา พี่โก้ได้ฟังปุ๊บโอ้โหเฮ้ย เราไม่ได้เล่นให้ตัวเราอย่างเดียวนะ เราเล่นให้กับคนฟัง
การเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น ฮอลแลนด์ อียิปต์ ตุรกี คือการสะสมชั่วโมงบินให้สูงขึ้น สิ่งสำคัญคือความภาคภูมิใจที่นำบทเพลงพระราชนิพนธ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปบรรเลงให้ผู้ชมในต่างประเทศ ได้รับรู้ถึงพระอัจฉริยภาพทางดนตรีของพระมหากษัตริย์ไทย
ภูมิใจมากครับ ก็ เรียกขวัญและกำลังใจ แทบจะทุก ๆ ครั้งที่ไปเดินทางเมืองไปต่างประเทศเนี่ยเพลงแรกที่บรรเลงคือบทเพลงพระราชนิพนธ์ อันดับแรกเลยคือ เรียกขวัญและกำลังใจ เราเป็นนักดนตรีชาวไทยใช่ไหมเล่นต่อวงนี้ใช่ไหมโอเค เรามีบทเพลงพระราชนิพนธ์มาสู้เขาอะไรอย่างเงี้ยมาทำให้ ทุกๆคนได้เห็นว่าเมืองไทยเรามีดีมากกว่า ใครอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
วงการเพลงแจ๊สในเมืองไทยพัฒนาต่อเนื่อง แต่ยังขาดแคลนบุคลากรผู้สร้างงาน โก้ Mr. Saxman จึงมุ่งมั่นสร้างเมล็ดพันธุ์รุ่นใหม่ให้เติบโต
อยากที่จะ เพาะพันธุ์นักแซกโซโฟนรุ่นใหม่เนี่ย ให้เติบโตให้เร็วที่สุดนะฮะ แล้วก็ให้ออกมาสร้างผลงาน ให้ออกมา เรียกว่าอะไรทำอัลบั้ม ให้ฝรั่งซื้อกลับบ้านบ้าง
อาจต้องใช้เวลาหลายปีที่จะทำให้บทเพลงแจ๊สในไทยเป็นที่รู้จักกว้างขวาง แต่เจ้าตัวยังเดินหน้าต่อลมหายใจให้ดนตรีแจ๊สได้เจิดจรัสเป็นที่รู้จักในระดับสากลอย่างที่ตั้งปณิธานไว้